โอ้ยตำกระปุ่น อืมเป็นตาแซ่บแท้นี่ โอ้ยแซ่บแท้วะ เจ้พวงพันเห็ดพี่น้องไปคือสิแซ่บพูนชิมก่อนแซ่บบ่ หึ ปลาแดกบ่
พอแล้ว
แซ่บอยู่ อืมพูนลีลาการขูด
คุณแห้งกว่าใหม่
ไม่ใช่
อืม อืม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เทเทบัดนี้ โอ้สิเทแล้วพี่น้อง เออจังซี่มาเฮ็ดให้ผัวกินจังแซ่บ โพูนเทแล้วปาดโธ่
อืม ลืมใจหมูยอ
อืม